ครับผมก็สวัสดีนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆชาว ARK Mobile กันทุกคนด้วยนะครับผม ก็ คลิปนี้พี่อาจจะมาแบบหน้าแปลกๆหน่อยนะครับก็พี่อยู่ในนะครับผม ในแอปของ Nintendo นะครับผมก็ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่เองนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามาเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีอะไรนะ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นนะครับที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสัตว์ dungeon นั่นเองนะครับผมก็คือสามารถเกิดใน map ทั่วๆไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าเฉพาะระยะเวลากิจกรรม7วันเท่านั้นนะครับผม ก็ให้นะครับเจ้าของเซิร์ฟนะครับผมเลื่อนมาตรงที่ Play Game นะครับผมนะแล้วก็มันจะมี choice ก่อนถึงเราเลือกระดับอะครับผมนะ ก็ก่อนถึงเราเลือกระดับนะครับผมก็มันจะมี choice ให้เราตอนแรกมาเนี่ยมันจะเป็นติ๊กแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดถูกไป นะครับผมแล้วกด save เนาะ อันนี้มันก็จะ save ให้เราเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ เราก็จะต้องไปรีเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็สัตว์ที่จะเกิดข้างในเนี่ย มันจะเกิดก็คือสัตว์ที่ตายแล้วแล้วก็มีการเกิดใหม่เนี่ยมันจะเป็น สัตว์ dungeon นะครับผมนะเกิดใน map ปกติทั่วๆไปนั่นเอง นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน map ที่ในเซิร์ฟเวอร์ของพี่นะครับผมที่ พี่ได้เปิดเอาไว้แล้วนะครับผมนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ได้มาอยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ของพี่แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็ <laughs> เจอนะครับผมนะก็แมมมอส2ตัวนั่นเองนะ หน้าเป็นโจ๊กเกอร์เลยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตรงนี้นะครับเป็นบ้านของแอดมินนะครับก็เราแอบมาเข้าของแอดมินอีกคนหนึ่งนะฮะ ก็ <laughs> เผื่อจะได้แกล้งเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวพี่จะขโมยนกไปสักตัวดีกว่า หากริฟฟินดีกว่ามันจะได้ไวๆเนาะ นี่ไงเจอแล้ว พี่เจอกริฟฟินแล้ว ขโมยกริฟฟินก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู พวกสัตว์นะครับว่ามันจะเป็นตัว dungeon กันหรือเปล่านะครับผม โอ้โหแล้วแบบ สะดุดมากอะทุกคน <laughs> ตรงนี้นะครับก็จะเป็น บ้านนะครับไว้สำหรับเลี้ยงกริฟฟินนั่นเองดูดิ ทุกคนดูชื่อครับผม ขยันไม่ขยันครับผมดูชื่อครับ ดูแทบไม่ออกครับผมว่ามันเยอะขนาดไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูพวกสัตว์ใน dungeon ที่ว่าเราบอกว่ามันจะเปลี่ยนเป็น dungeon ใช่ไหม นี่คือสัตว์ที่ยังไม่ตายนะครับผมมันก็จะไม่เป็น dungeon นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพวกสัตว์ dungeon ดีกว่านะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงอยู่ข้างหน้าเรานะครับผม นี่เลยครับผมก็จะเป็นพวกสัตว์ dungeon ประมาณนี้เนาะ เราสามารถจับได้เลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าปรับให้ผู้เล่นนั้นสามารถจับได้นะครับผมแล้วก็นี่เลย นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์สัตว์ dungeon นะครับผมก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของ dungeon กันนะครับผมนะ โอเคไปครับผมไป โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปกันนะครับก็จะมาอวดบ้านแอดมินนะครับเนาะ มาอวดบ้านแอดมินนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับทรงบ้านก็จะ สวยงามนะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้านพี่นะบ้านพี่มันอยู่อีกที่นึงนะ อันนี้พี่แอบเอาตัวละครมาอยู่กับเขานะฮะ <laughs> โอเคนะครับส่วนของบ้านก็มีค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับวิวดีเลยนะครับผม เนาะประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นสวนผักเนาะ เดี๋ยวเรา ไปแอบดูของเขาดีกว่า รอบนี้สงสัยไม่ได้ลง dungeon แล้ว ก็คงจะต้องมาแบบว่า มาเยี่ยมชมนะครับบ้านของแอดมินแต่ละคน นะครับ ดูซิว่าพวกเขาทำอะไรชั่วร้ายเอาไว้นะฮะ ดูว่าพวกเขาทำชั่วร้ายอะไรไว้ โอ้โหอะไรเนี่ย แอบทำอะไรไว้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ส่วนของภายในบ้านก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่อะไรเนี่ยเสือดำไม่ใช่ละ คนละเรื่องนะครับผม เอาแล้วหลังคาหาย ทุกคนหลังคารั่วฝนตกมาเปียกหมดแน่นอน โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับผมก็เป็นไงฮะสวยงาม นะครับประมาณนี้เนาะก็พี่อาจจะไม่เปิดในตู้เนาะ เพราะมีอะไรแบบว่าชั่วร้ายชั่วร้ายอยู่นะ <laughs> โอเคมาดูอีกหลังนึงนะครับก็ประมาณนี้นะอีกหลังนึง เข้าไปแล้วครับผมก็โอ้โหแบบตู้เต็มเลยฮะไม่รู้ว่าเขาซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ไปที่ชั้น2ครับผมว้าว ตรงนี้วิวดีเลยนะครับผมก็นั่งกินข้าวเนาะตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นั่งกินข้าวนะครับแล้วก็ ชมชุดสวยๆนะครับก็ ริมทะเลนะครับ แต่รู้สึกว่า หน้าต่างเขาจะวางเบี้ยวนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นต่อไปครับผม ตรงนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย <laughs> ห้องขังคนแน่เลย <laughs> โอเค เราไปที่ห้องถัดไปดีกว่า รู้สึกว่าเดินไปเดินมามึนหัวแล้วเนี่ย โอเค ว้าว ตรงนี้นะครับก็ เราจะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นโต๊ะแลกของใช่ไหมเราไม่แลกหรอกไปดีกว่า ก็ประมาณนี้เนาะ บ้านนี้เอาหลังคารั่วอีกแล้วทุกคน หลังคารั่วอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย เราจะต่อเติมให้ดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเนาะ อ้าวแล้วเราเข้าไปในห้องขังทำไมเนี่ย ออกมา โอเคแล้วก็มันจะมีห้องอีกห้องนึงอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาไว้ทำอะไรนะ สงสัยเอาไว้เลี้ยงหอยทากแน่ๆเลยอะ แต่ว่าหอยทากไม่มีนะ เฮ้ยอะไรอะ นี่มันตู้สมบัตินี่ ตู้อะไรอะทำไมเอามาไว้ใต้บ้านฮะ ตู้อะไรอะทำไมเขาเอามาไว้ใต้บ้าน ตู้เปล่านะทุกคน <laughs> ตู้เปล่านะทุกคนมาไว้ใต้บ้านนะ โอเคก็สวยงามนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของดันเจียนนะครับทุกคนนะ โอเคมีน้ำพุอยู่กลางบ้านนะครับมีล็อกด้วยนะฮะ เนาะ โอเคเราไปดู dungeon กันเลยดีกว่าครับผมเกริ่นกันมานานแล้วนะ ไปกันโล ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเซิร์ฟออฟไลน์แล้วนะครับผมนะ พี่จะบอกไว้ก่อนนะครับว่า dungeon นะครับมันรีทุกวันนะครับแล้วก็มันเอา dungeon นะครับที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่ามากๆนะครับผมแล้วก็อาจจะ คลิปที่พี่ทำเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับผมนะ แล้วก็ ตอนที่พี่เริ่มทำเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับเกี่ยวกับ dungeon บาง dungeon นะ ก็เดี๋ยวพี่จะเอามาให้น้องๆได้ดูก่อนนะครับว่า dungeon แต่ละดันเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็อยู่ใน EP เท่าไหร่นะครับในคลิปของพี่นะครับ ส่วนของวันนี้นะครับที่ พี่ไม่ได้ทำเนี่ยเพราะพี่ทำงานเนาะพี่ไม่ว่างนะพี่จะบอกก่อนว่าในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันต่อๆไปเนี่ยมันจะอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน dungeon ครับผมไป โอเคครับผมทุกคนนะครับผมก็ เรามาถึงหน้า dungeon แล้วเนาะก็พี่จะบอกก่อนเลยว่าดันแรกอะดันตรงเนี้ย พี่ไม่ได้ทำนะครับ ก็ใครที่จะไปดูนะครับก็เชิญที่นะครับช่องของคุณปัตตภีนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะแปะรูปไปให้ดูเนาะว่าช่องเขาเป็นยังไงนะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ dungeon ที่2นะครับ dungeon ซึ่งเป็น dungeon กบเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามันจะต้องอยู่ใน dungeon ที่เท่าไหร่นะครับผมก็ dungeon นี้เนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มันจะเป็น dungeon ที่ว่าเป็นระบบใหม่อ่ะที่มันมีพวก แบบ map ที่มันเป็นสีเขียวอ่ะทุกคน ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยโหมดนี้เนี่ยพี่ให้น้องคนนึงนะครับแบกพี่นั่นเองนะ ก็จะอยู่ใน EP 21 นะครับเนาะ EP 21 นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับในช่องของพี่นะครับผม โอเคมาดูที่คนธนูครับผม คนธนูเนี่ยพี่จำไม่ได้เลยนะครับก็ พี่คิดว่าพี่จะทำคลิปไว้ใน EP ที่ 2 นะครับ นะ น่าจะเป็น EP ที่ 2 นะครับ ก็คือเมื่อ 5 เดือนที่แล้วเลยนะครับทุกคน เมื่อ 5 เดือนที่แล้วเลยนะครับ นะครับผมก็จะเป็นรูปหน้าคนแบบนี้เนาะคนถือธนูนะครับผม ส่วนแมปช้างเนี่ย พี่ว่าพี่ไม่เคยได้ทำนะครับ อาจจะอยู่ช่วงแบบ ต้นเดือนมกราอะไรหรือเปล่านะครับ พี่ไม่ได้ทำไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้หรือวันอื่นนะครับ พี่อาจจะทำให้น้องๆได้ดูเนาะ โอเคมาถึงดันที่เป็นเจ้าด้วงนะครับผม เจ้าด้วงเนี่ย พี่ทำไว้ใน EP ที่ 13 นะครับ นะ ก็มันก็จะรีรันไปเรื่อยๆถูกไหม พี่ทำเอาไว้ในว่า EP 13 นะครับผมนะ ก็กลับไปดูได้นะครับย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของพี่ได้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ที่ซึ่งเป็นลูกตาเนี่ย อันนี้พี่ก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นผ่านตามาเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปให้ดูนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมสายฟ้าแลบนะครับก็คืออันนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าวันสุดท้ายหรือเปล่านะครับ วันสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่าพี่ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็น dungeon อะไรเนาะ ก็พี่จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับในส่วนของ dungeon นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าม้าไฟเนี่ย ก็คือ คูณ5นั่นเองนะครับผมจากปกติ 1% ถูกไหม ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็น 5% นั่นเองนะครับ ที่จะเจอม้าไฟนั่นเองนะ ก็ใครที่จะเข้าไปใน dungeon เนี่ย ให้เตรียมแครอทนะครับแล้วก็มี amber ไว้ก็ดีนะครับ amber เอาไว้สัก40นะเอาไว้สำหรับซื้อ ยาคูณ15นะครับในการจับเนาะ หรือไม่งั้นเนี่ยใครพกติดตัวเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ว่าการพกติดตัวเข้าไปเนี่ยมีความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย อาจจะ หายหรือว่าของตกนะครับเนาะ ก็ในส่วนของ dungeon ก็มีประมาณนี้นะครับก็ พี่จะบอกอีกอย่างนะครับก็คือ อาทิตย์นี้เนี่ย Element คูณ2นะครับก็คือเราจะได้ Element 2 เท่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟออนไลน์นะครับที่เล่นในเซิร์ฟเช่าเนาะก็อาจจะไม่ได้สนใจ dungeon นะครับอาจจะไปสนใจในส่วนของ พวกสัตว์นะครับที่ซึ่งเป็นสัตว์ dungeon ที่เกิดใน map ทั่วไปได้นั่นเองนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับจับกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าแอดมิน ได้เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับแอบเข้าบ้านโดยพลการ เนาะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็อาจจะลากันไปแค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยววันอื่นนะครับพี่อาจจะทำคลิปช้างเนาะแล้วก็ส่วนของลูกตาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ